ครับสวัสดีชาวแก๊งนางหมาทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่ครับเป็นอีเวนต์ Pick Up นะครับซึ่งมาทั้งจี้ทั้งการ์ดเลยนะครับส่วน ต้องบอกก่อนว่าจี้จะเปิดให้ทำได้ก็คือวันจันทร์นะครับที่ 30 เนาะ30 วันจันทร์โอเคนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นแบบการ์ดเข้ามาก่อนนะครับซึ่งจี้ก็ spoil เข้ามาแล้วนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างแล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของการเป็น dark ครับโอ้โหเดี๋ยวเราค่อยไว้คุยกันอีกทีนึงกันนะครับสำหรับเรื่องจี้เรามาคุยเรื่องของการ์ดกันก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่า เรารีวิวเรื่อง Pick Up การ์ดก่อนเนาะว่ามันเป็นว่ามันมีอะไรยังไงเข้ามาบ้างแล้วน่าสนใจยังไงบ้างครับแต่ส่วนในเรื่องของการ์ดนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่รู้นะครับแบบไม่มีดีจะเล่นนะครับกำลังหาดีเล่นอยู่ฝากอแมนด้าไว้ด้วยครับรับซื้อขายกลางไอดีเกมเศรษฐีใครที่กำลังมองหาร้านที่ขายดีเกมอยู่ฝากร้านอแมนด้าไว้ด้วยครับมีดีลงขายมากมายครับคุณเลือกช็อปเลือกหากันนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้นะครับใครสนใจเข้าไปกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้ description นี้ครับซื้อขายทุกครั้งแนะนำให้กดลิงก์ใต้ description นี้เพื่อจะไม่ถูกโกงถูกเกรียนนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับผมนะ Pick Up นะครับมีตัวอะไรบ้างเรามาส่องกันก่อนนะครับ ในหน้าของ Pick Up อันนี้เป็นตำนานให้อัปเกรดนะครับก็เป็นการก็ต้องบอกว่าเป็นการเอาตัวใหม่เข้ามานะครับซึ่งเป็นตัวย้อมนั่นแหละอย่างตัว มันวอแห่งรัตติการนะครับตัวนี้นะครับความสามารถทำอะไรได้บ้างครับตัวนี้ชูในเรื่องของ อีเวนต์นี้นะครับเมื่อทอยเต๋าโอกาส 80% ครับอัญเชิญภาพมายาจันทร์นะครับผมก็เช่นเดิมครับในพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับในระยะเต๋าที่ทอยได้ครับ 100% ครับรับเอฟเฟกต์ลบสิ่งติดตั้งครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทอยเต๋านะครับแล้วผ่านเราโอกาส 45% บังคับยังเกาะล้างอันนี้โกงมากนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของเรานะครับอ๋อตกแลนด์มาร์คของตัวเองสิ 75% ใช้เอฟเฟกต์ฝันร้ายนะครับโกงเข้าไปอีกครับโอ้โหของดีทั้งนั้นเลยเนี่ยแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของเราหรือก่อสร้างนะครับ โดยตรงนะครับโอกาส 90% ครับเปิดโอลิมปิกครับเป็นจัดงานนะครับแล้วก็หลังจากสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติดึง4ช่องนะครับเป็นโอลิมปิกนั่นแหละแล้วก็โอกาส 60% ป้องกันขโมย marble นะครับแล้วก็มีกักขังฟองสบู่ครับแล้วก็ ปล่อยทันทีเหรออ๋อเมื่อกักขังฟองสบู่โอกาส 90% ปลดปล่อยทันทีก็คืออ๋อมีการขังฟองที่ว่าจะไปขังเขาอะไรอย่างงี้ครับไม่ได้แย่นะครับสำหรับการ์ดนี้ไม่ได้แย่นะสำหรับการ์ดใหม่ที่เข้ามานะครับ อย่างตัวของมันวอนะครับ มาดู costume ครับสำหรับของมันวอนะครับที่มีมาให้นะครับ costume นี้เนี่ยน่าจะใส่ได้แค่ตัวใหม่ตัวเดียวนะครับก็คือตัว รัติการนะครับผมตัวเดียวเลยนะครับก็คือเมื่อจบ turn นะครับโอกาส 60% ทอยเต๋าอีกหนึ่งครั้งนะครับเชี่ยมันโกงนะเนี่ยมันโกงเลยเนี่ยทุกคนมันโจมตีแบบบ้ามากนะครับแบบเนี้ย โจมตีได้แบบบ้ามากนะครับถือว่าโกงเลยนะครับสำหรับตัวมันวอนะครับตัวนี้ผมถือว่าดีนะครับไม่แย่เอาไงดีอะ ล่าเลยไหม ID นี้ไม่ค่อยจะมีการ์ดเล่นด้วยพอดีผมเพิ่งเปิดได้เกาะลอยฟ้ามาอีกอันหนึ่งว่ะ แม่ง ID ที่อยากได้ไม่ได้ครับได้ ID นี้แม่งให้กูมา2อันแล้วไอ้หนังหมาเกาะลอยฟ้าหลุมดำครับเนี่ย ได้มาอีกอันหนึ่งแล้วเพิ่งเปิดได้เมื่อวันก่อนอันหนึ่งแล้วมาเปิดได้อีกอันหนึ่งแล้วอีก ID หนึ่งรออยู่ไม่มาครับจะทำเซตตีบอสสักหน่อย โอเคเพราะฉะนั้นแล้วเอาไหมเอาแม่งเลยไหมเอาเลยกดไลค์ผมหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูใน list หน่อยนะครับว่านอกจากตัวใหม่แล้วเขามีตัวอะไรเข้ามาอีกเนาะที่น่าสนใจเดี๋ยววันนี้มีพูดคุยหลังอีเวนต์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมเข้ามาฟังคำอธิบายแต่ละตัวให้มันแบบโคตรละเอียดนะครับทุกคนครับเพื่อจะได้ตัดสินใจในการทำอีเวนต์นะครับ ตำนานคารินครับมีคารินเข้ามามีโดยอนครับแชมมินอ่ะเมื่อคืนมีคนบ่นถึงแชมมินอยู่นะครับมาแล้วนะครับพูดมันวอลกลับเข้ามาอีก3 4ตัวครับมันวอมี5เวอร์ชันครับตอนนี้ครับการ์ดส้นตีนอะไรเวอร์ชันเยอะจังนี่ครับตัวที่ผมอยากได้ที่สุดนะตอนนี้ครับอย่างราชินีฮิลดาเมซอนครับแล้วก็มีฮิลดาธรรมดามาด้วยนะครับ อยากได้ตัวเนี้ย เดี๋ยวขอลองสุ่มก่อนนะครับกำลังลังเลเลยทีเนี้ยแต่ตัวนี้ใช้25กุญแจนะครับใช้25กุญแจแล้วก็เติมตำนานคอร์สได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่กำลังลังเลว่าตัวไหนดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังทีละตัวคืนนี้แล้วกันนะครับผมอีเวนต์นี้ครับสามารถที่จะ เก็บกุญแจนะครับคือไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะครับใช้เพชรอย่างเดียวนะครับที่มีอยู่นะครับเพื่อไปล่าเอา อัญมณี costume นะครับผมนะทำได้นะครับใช้ล่า costume ได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าใน list นะครับเขามีอะไรขายบ้างนะครับสำหรับใน list ไม่ใช่ในอะไรขายสิในกุญแจนะครับใน Pick Up อ่ะเพราะว่า Pick Up เนี่ยเป็นอีเวนท์ที่ผมรู้สึกว่าชอบแล้วคุ้มค่าที่สุดละนะครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะมันดีอ่ะนะครับเรามาดูกันครับสำหรับของที่จะแตกนะครับกุญแจครับโอกาสออก 26% ครับการแลกเปลี่ยนอัญมณี costume มา 0.001 ครับตัวละครระดับ S ครับ 5.6 นะครับแล้วก็ระดับ S บวก 17% ครับในบรรดาตัวละคร S บวกมีโอกาส 1% ที่ได้ตัวละครในระดับ EVO จะปรากฏขึ้นก็มีอะไรบ้างนะครับมีมีเมียนเอลิเซ่ซิดบาลีมีแกะไกอาเซียลี่เอเลนบอสอิมอร์ทัลมีเมียนนาโอมิเบลฮารายองกาลาสีเอลิเซ่มีพิวเจ้าหญิงมาโยอาคาวเบลคิมมูนวินเทอร์เอเลนบอสอัศวินเหล็กครับผู้พิพากษานูบีสซินดี้โอ้ยอ่านไม่หมดเอาตัวดีๆแล้วกันนะครับมีตัวไหนที่มันแบบโอ้ยเฮียมาทั้งเซิร์ฟเลยมึงเนี่ยไอ้หนังหมา มีเซซิลอาคีครับน่าสนใจครับคารินแชมินครับพวกนี้0 จุดคือโอกาสที่มันจะได้อีโวมันเท่ากันหมดเว้ยเอางี้ดีกว่านะครับมันเท่ากันหมดนะครับเนี่ยเพราะว่าเรามีโอกาสที่ได้พวกนี้แตกไปด้วยครับ 17% ที่จะได้ตัวพวกนี้ครับแล้วโอกาสที่มันจะแตกคือมันเท่ากันหมดนะครับอันนั้นต้องอยู่ที่ดวงมากๆครับฮันเตอร์พิวครับ โคครับโคนี่อ๋อโคมันไม่มีตัวเวอร์ชั่นของ EVO นะครับสำหรับตัวที่เป็น President นะครับก็เลยไม่มีในนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นผมจะเล็งราชินีฮิลดาเมซอนไว้ด้วยนะครับเผื่อจะแบบแตกออกมาเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวอะไรแตกบ้างก็ในนี้เขาจะมี Flash sale นะครับเป็นกล่องเลือกอัญมณีครับแล้วก็กล่องเลือกแสงครับพูดง่ายๆว่าเติมแพ็คนี้ได้เพชร1,000แล้วก็ได้แสงกับอัญมณีไปด้วยนะครับส่วนร้านค้าลึกลับครับมี 2,000 เพชรพร้อม buff อีก20 วัน 500 นะครับผม แล้วก็ มีแพ็คนี้ได้5แพ็ค99 บาทอันนี้ไม่แพงนะทุกคนนี้ไม่แพงนะ ไม่แพงนะเพราะว่ามันกล่องละ900อ่ะเท่ากับ 4,500 นะครับซื้อเนี่ยไม่แพงนะครับ แล้วก็ซื้อกุญแจได้ด้วยนะครับ กุญแจก็ได้แค่3ดอกแหละผมว่า99 บาท กุญแจมันแตกง่ายนะครับแล้วก็มีของพวกนี้ลดราคาอยู่นะครับสำหรับตัวคารินแล้วก็ตัวโดยอนนะครับผมซื้ออันนี้ดีกว่า นี่อันนี้น่าสนใจนะครับได้5แพ็คเลยนะครับ99 บาทจัดตำเลยแล้วกันนะครับ ซื้ออันนี้ test ก่อนเนาะ โอเคครับ5แพ็คเดี๋ยวผมเปิดจากอันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ก็คุ้มนะเพชรเนี่ยใครไม่ทำเว้นซื้อไปเก็บไว้ได้นะครับมันได้วันละ520 วันเลยอะ10 วันก็ 5,000 แล้วเท่ากับว่าได้10,000นะครับ10,000เพชรเท่ากับ 12,000 ครับอันนี้คุ้มนะครับอันนี้ซื้อได้ เชียร์ให้ซื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูกันหน่อยครับว่าที่ซื้อมาเมื่อกี้นี้นะครับจะมีของอะไรแตกดีๆบ้างครับป้าบไม่มีอะไรขึ้นแบบนี้เนี่ยก็ได้กุญแจมาดอกหนึ่งครับ โอเคอยู่ถ้าไม่มีดาวขึ้นก็โอ้โหกุญแจมาอีกหนึ่งครับถ้าไม่มีดาวขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าเราไม่มี S บวกนะครับอันนี้มีดาวครับ S บวกมาแน่ครับ เอเลนบอสครับ ตัวหนังหมามากครับ อันนี้มีดาวอีกครับ ฟึบฟึบ ได้2 S บวกเลยครับผมแต่ใช้ไม่ได้สักตัวครับไอ้หนังหมาอันนี้ไม่มีดาวครับกุญแจเราได้หลายอันมากเลยนะครับเนี่ย โอ้99 บาทได้หลายกุญแจเลยนะครับ ได้มากี่กุญแจวะ ได้มา4กุญแจนะครับถือว่าโอเคครับไม่เกลือเท่าไหร่ครับถือว่าไม่เกลือครับแต่ S บวกเอามาใช้ไม่ได้อะทีนี้เดี๋ยวผมจะพามา รับมาสัก 9,000 ไหม 9,000 มันได้10 กล่องใช่ป่ะ10 กล่อง โอเคอยู่ 9,000 10 กล่องเฟี้ยวอยู่ ปึ๊บ เพราะว่ามัน5กล่องมัน4,500ใช่ไหม5กล่อง 4,500 ก็ถือว่าโอเค โอ้ยทำไมเพชร100จากสุ่มของขวัญเหรอ เรามีเท่าไหร่เนี่ย 7,900 อันนี้รูเล็ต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  รูเล็ตอะไรวะ มันหมดอายุไปแล้วนี่ <laughs> มันหมดอายุไปแล้วนี่ไอ้เหี้ยหมดอายุไปแล้วไม่ได้เติมไม่ได้ยุ่งเลย พลาดไปไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน ไม่มี 1,000 เลยเหรอวะ 8,000 ผมรับอันนี้หน่อยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ980โอเค 9,000 ครับ พอดีเลย 9,000 พอดีเลยอ่ะได้10แพ็คนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า10แพ็คจะได้กุญแจเท่าไหร่ โอ้โหแต่ถ้าได้10ดอกนี่คือสวยแล้วเนี่ย เว้นนี้มันเหมือนเป็นการันตีไปแล้วอ่ะกุญแจมาไหมมาครับอีกหนึ่งครับเป็น5ดอกครับกุญแจตอนนี้ 12ครับกุญแจออกดีครับไอ้บวกมาครับ พ่อหนุ่มเฟรย์ครับแทบจะไม่พลาดกุญแจเลยนะเอาจริงๆพลาดแล้ว เอสบวกมาครับ สาวน้อยโซฟี่ครับ ไม่ได้ที่เป็นที่สนใจของเราครับกุญแจมา2เลยเหรอโคอี้5ดาว6ดาว โซฟี double S บวกมาครับ จึ๊บ เกรต้าเกตหิมะ กุญแจมาไหมโอเค10ดอกได้กุญแจเพิ่มมาเท่าไหร่เนี่ย ดูครับกุญแจเราได้เพิ่มมาเท่าไหร่ใครมีเพชรได้สุ่มมันมากเลยครับอีเวนต์นี้ ได้มา11ดอกครับ11ดอกก็ยังไม่ได้การ์ดอะไรเล่นครับ <laughs> เฮ้ยแต่มันมีอันนี้ด้วยนะเนี่ย เซซิลจอมเวทโอ้โหมันมีหลายตัวมากที่ผมอยากได้ว่ะ มันมีหลายตัวเชี่ยลำบากใจมากเลยเว้ย จริงๆจริงๆมีหลายตัวมากเลยที่แบบผมเล็งๆไว้ครับแล้วแบบรู้สึกว่าอยากจะได้ครับผม900มี 1,000 ป่ะ 1,500 ไม่เอาเอา 1,000 2,000 อันนี้500ไม่เอา โอเคมีกล่อง 2,000 ไหม เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวจะรับมาแล้วเอามา เปิดหน่อยสิ รับเพชรมาก่อนครับเดี๋ยวเอาอีกสักล็อตหนึ่งป่ะ อีกสักล็อตหนึ่งแล้วกันครับ 5,500 เพชร555 เพชรนะครับรับมาสักล็อตหนึ่งแล้วกัน ดูหาดูอันนี้ 5,555 แสดงว่ารับได้ดิ 5,555 อยู่ไหนวะอันเมื่อกี้นี้ 1,000 1,000 นี่ 5,555 กูมีตั๋วปะเนี่ย รับมาอีก 2,000 นะ รับบัฟไปอีกอ่ะเพชรเยอะๆครับเพชรเยอะเลอะเพชรเลอะๆ 8,000 รับมาให้หมดเลย โอเค เรามี 10,000 ก็ประมาณ 9,000 นะครับเฉลี่ยแล้วตั๋วไม่มีว่ะ ตั๋วไม่มีเลยไอ้หนังหมา ไม่มีตั๋วเลยเชี่ยแลกไม่ได้อะตั๋วไม่มี นี่ GS แท็กซี่ไหม โอเคมา อีกสัก10แพ็คครับทุกคน11แพ็คสิ 10,000 11แพ็คผมว่าผม อาจจะปิดได้ก่อนนะ มาอีก1ดอกครับ อีก1ดอก เท่าไหร่13 S บวกมา หูยแบ็ควินเทอร์ครับ หนังหมาแท้ๆ หลังๆเริ่มหายไปแล้วนะ S บวกรู้สึกออกยากๆไงวะไอ้สัตว์ รู้สึกออกยากๆนะ ตอนนี้เรามี 16 ดอกนะครับ ตอนนี้ก็การันตีนะครับว่าได้ฮิลด้าแน่นอนครับ แล้วก็เซซิลครับ การันตีแน่ครับ แล้วก็มีบูเซฟไฟครับ การันตีแน่นอนนะบูเซฟไฟ13เองเหรอได้13 ดอกเองเหรอ แม่ถ้าจะขึ้นไประดับนั้นต้อง20 ดอกขึ้นอ่ะ ถึงจะแบบเฟี้ยวครับ อันนี้ 18เหรอ ผมเอามาอยู่ที่ 18 ดอกก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาลังเลอีกทีหนึ่งในไลฟ์แล้วกันนะครับ ว่าจะเอาอะไรตอนที่หลังจากเราวิเคราะห์ S บวก ไม่มีของดีเลยอ่ะ ไอหนังหมา โอเคครับ เดี๋ยวในไลฟ์คืนนี้ผมจะพามาวิเคราะห์อีกทีนะครับว่าอะไรดีน่าสนใจนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยผมเล็งไว้หลายใบมากเลยทุกคน ฮิลด้าอเมซอนผมเล็งไว้หลายใบอ่ะเอาจริงๆผมเล็งไว้หลายใบมากครับการ์ดใหม่ครับอย่างมันวอลติการนะครับฮิลด้าอเมซอนครับ แล้วก็เซซิลอาคิเวตครับ ที่เล็งไว้นะ แล้วก็คาลินก็เล็งครับที่อยากได้เหมือนกันนะครับ โดยอนไม่อ่ะไม่ได้อยากได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมโดยอนเรามีแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเรามีแล้วแหละ เราปิดมาแล้วโดยอน ID เนี้ยอยู่ไหนวะ เอ๊ะหรือไม่มีวะ จำผิด ID ป่ะวะคน ID ป่ะเออนี่ไงเรามีโดยอนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เล็งไว้ไอ้ที่ผมเล็งไว้ผมกำลังคิดอยู่ครับ ผมอยากได้จริง ๆ แล้วมีเซซิลกับ ฮิลดาเมซอนเว้ยที่ผมอยากได้มากที่สุดนะ แต่ตัวใหม่มันก็ดีอ่ะเอามันไม่ได้น่าเกลียดเลยมันดีนะ ดีมากๆ ผมอยากได้ตัวใหม่เหมือนกัน คุณเลือกตัวอะไรครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสำหรับอีเวนต์นี้แต่ก็ ถ้ามีตัวเล่นแล้วอ่ะอยากให้เก็บเพชรไว้รอดูจี้นะครับผมนะเดี๋ยวคืนนี้ผมอธิบายเรื่องการ์ดให้ฟังก่อนนะครับในพูดคุยหลังอีเวนต์นะครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะครับทุกคนครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีเวนต์ที่โคตรดีนะครับแต่เราโดนตัดกำลังเพชรจากเวนต์ที่แล้วก็ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมนะของขายมีอะไรบ้างดูหน่อยก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวคืนนี้จะพามาส่องอีกทีนึงก็ไม่แพงนะครับไอ้พวกใบตำนานแต่ตัวที่เป็นอัปเกรดขึ้นสูงๆเนี่ยจะแพงหน่อยนะครับผมขึ้นไป9ดอลนะครับ แล้วก็อันนี้300ได้8แพ็คนะครับแล้วก็มีโอ้ มีจี้ลิงครับศูนย์รวมจี้ลิงมาขายครับโอ้โหคือผมจะบอกว่าอีเวนต์เนี้ยมันมีจี้ Pick UP ที่จะเข้ามาครับมันมีสำหรับอันนี้ด้วยนะเว้ย มันมีสำหรับไอ้หุยอันนี้ได้30เลยเหรอเชี่ย มันมีสำหรับตัวหุ่นด้วยนะครับผม อีเวนต์เนี้ยของซับหุ่นหลายชิ้นเหมือนกันนะครับอีเวนต์เนี้ยเพราะฉะนั้นใครที่ปิดหุ่นมาเดี๋ยวรอฟังอีกทีนึงผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงเนาะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับใครปิดอะไรมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยโดนกันไปเท่าไหร่นะครับแล้วเจอกันคืนนี้ครับในพูดคุยหลังอีเวนต์ครับ See you อย่าลืมไปกดติดตามช่องมโนเพชรกันด้วยนะครับผม